วันนี้จะมาเล่าเรื่องผีในห้องสมุด ที่ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด เรื่องมันเริ่มจากสมัยเราเรียนมหาลัย ทุกคนก็รู้ว่าช่วงสอบห้องสมุดคือที่สิงสถิตของเหล่าหนอนหนังสือ แต่ห้องสมุดคณะเรานี่สิ ขึ้นชื่อเรื่องความหลอนสุดๆ มีข่าวลือหนาหูว่าตอนกลางคืนจะได้ยินเสียงคนพลิกหน้ากระดาษ เสียงเก้าอี้ลาก ทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่แล้ว ยิ่งช่วงใกล้สอบนะ บางคนบอกว่าเห็นเงาคนเดินผ่านชั้นหนังสือด้วย เราเองก็ไม่เชื่อหรอก จนกระทั่ง คืนนั้นเราอ่านหนังสือถึงตี 2คนเดียวในห้องสมุด จังหวะที่กำลังเคลิ้มเคลิ้มกับทฤษฎีอะไรสักอย่าง เราก็ได้ยินเสียงแกรก เสียงเหมือนมีคนกำลังพลิกหน้าหนังสือดังมาจากด้านหลัง เราใจเต้นโครมคราม หันไปมองก็ไม่เจอใคร เลยคิดว่าหูฝาดไปเอง แต่พอตั้งใจอ่านต่อ เสียงนั้นก็ดังขึ้นอีก คราวนี้เราตัดสินใจลุกขึ้นเดินตามเสียงไป มันดังมาจากชั้นหนังสือประวัติศาสตร์ เราเดินไปถึงก็เห็น หนังสือเล่มหนึ่ง มันเปิดเอง วินาทีนั้นคือขนลุกซู่ แต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็น เราเลยค่อยๆเข้าไปดูใกล้ๆ ปรากฏว่า หน้าที่หนังสือเปิดอยู่ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลสำคัญที่ประสบความสำเร็จในการสอบ เราเลยลองอ่านดู ปรากฏว่ามีเคล็ดลับดีๆ เยอะแยะเลย ทั้งวิธีการจำเนื้อหา การจัดตารางอ่านหนังสือ และเทคนิคการทำข้อสอบให้ได้คะแนนดี คืนนั้นเราเลยนั่งอ่านเคล็ดลับในหนังสือเล่มนั้นจนถึงเช้า แล้วเอาไปปรับใช้ในการอ่านหนังสือ ปรากฏว่าคะแนนสอบออกมาดีกว่าที่คิดเยอะมาก หลังจากนั้นเราก็เลยคิดว่า ผีในห้องสมุดคณะเราอาจจะไม่ใช่ผีร้าย แต่เป็นผีที่อยากช่วยเหลือนักศึกษาให้ประสบความสำเร็จในการเรียนมากกว่า เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า บางครั้งสิ่งที่เรากลัวอาจไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเสมอไป ลองเปิดใจเรียนรู้ แล้วเราอาจจะเจอสิ่งที่ช่วยให้เราพัฒนาตัวเองได้ก็ได้ แล้วคุณล่ะ เคยเจอประสบการณ์แปลกๆ ที่เปลี่ยนมุมมองคุณไปเลยไหม ลองเล่าให้ฟังหน่อยสิ